ซีซั่นหน้าจะมีการปรับกรอบและสี rank ใหม่
เล่นเติมเกม
เติมเกม ROV HOK ถูกคุ้มเติมไม่อั้น พร้อมให้บริการ เติมเกม HOK กับ ROV กับ Golden ครั้งแรกรับโบนัสคุ้มๆไปเลย มีหลายช่องทางให้เลือกเติมได้ทั้งเว็บและก็ไลน์บอกเลยว่าโคตรเร็ว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น พร้อมบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมได้เติมดีเติมทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น และเขายังมีบริการบัตรเติมเกมอีกด้วยนะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก 10 วันก็จะ re-rank แล้ว คือหญิงอาจจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะว่า rank Overlord 1ถึง Overlord 4 เฮ้ย Overlord 4ถึง Overlord 1น่ะ สีมันไม่เหมือนกัน ก็คือว่าทีแรกมันก็จะสีเขียวนะ เริ่มไปเริ่มมาก็สีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงิน อ่ะ ให้ทุกคนสังเกตโดยไล่ระดับสีนะคะว่าจะไม่เหมือนกัน ส่วน Supreme สีม่วงเหมือนเดิม ส่วน Immortal ก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ตามมาด้วย Glorious ซึ่งเอาตรงๆโดยภาพรวมนะคะ หญิงก็มองว่าสวยขึ้นนะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนสีนะคะ คือ rank แบบพัดลมตอนที่จะเข้ามาตอนที่หญิงได้บอกไปนะคะโปรเจกต์นั้นนะคะ ก็ยังเหมือนจะแบบโดนหยุดพัฒนามั้งเขาก็เลยไม่เอาเข้าแล้วนะคะ ก็เลยจะปรับแบบสีแบบนี้แทน แล้วก็อีกหนึ่งการปรับที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือการแบนนะคะ การแบนคือเราอ่ะจะมองไม่เห็นแบบตัวเล็กๆใช่ไหมแบบเดิมเขาก็เลยปรับให้เห็นหน้าแบนแบบนี้นะคะ ชัดขึ้น 3 ตัวเหมือนเดิมแต่เสียใจอ่ะน่าจะแบนสัก 4-5 ตัวเนาะหญิงว่า โอเคค่ะ การปรับในซีซั่นหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วทุกคนคิดเห็นกันยังไงบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะ